ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอรีวิวไฟสปอตไลท์ที่ผมได้ตั้งเอาไว้ พอดีว่ามีเพื่อนๆหลายท่านได้ ทักผมมาแล้วว่าให้ช่วยทำวิดีโอรีวิวไฟที่ผมตั้งเอาไว้อันนี้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งก่อนอื่นจะบอกว่าไฟเนี่ยที่ผมซื้อมาจาก Lazada ครับผม Shopee ครับ คือราคาจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่เท่าที่จำได้ก็คือ ทั้ง2อันเนี่ยผมตั้งไว้2ดวงก็คือราคา ไม่เกิน350 บาทนะครับ คือจะเป็นไฟลักษณะ2สี คือจะมีสีขาวกับสีเหลือง2สีคือสีเหลืองจะเป็นไฟต่ำที่ผมทำไว้แล้วก็ไฟสีขาวจะเป็นไฟสูงเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเป็น2สีนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ การต่อนี่คือว่าผมต่อเข้าไปกับ ตัวสายไฟหลักของ รถ โดยที่ไม่ตัดสาย โดยที่ว่า ถ้าเราไม่บิดกุญแจก็คือเราก็จะไม่สามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับ นอกจากว่าเราต้องบิดกุญแจก่อนเท่านั้น ไฟถึงจะติดนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ไฟเดิมของรถน่ะสว่างประมาณไหน แล้วก็สปอตไลท์ประมาณไหนนะครับ สักครู่ นี่คือไฟเดิมของติดรถมานะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสวิตช์ที่ผมใส่ก็คือจะใส่ที่ตัว กระจก ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขี่ขึ้นถนนใหญ่ให้ดูนะครับ ว่ามันสว่างประมาณไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนั่นคือจะมีอยู่ในวิดีโอ EP 1 ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนสมาชิก ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อที่ว่าผมทำวิดีโอต่อไปจะได้แจ้งเตือนให้สมาชิกได้ทราบทันทีนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ